แทนแทนแทน ทุกคน ตอนแรกว่าจะไม่ออกบ้านแล้วนะ หลานสาวหลานบ่าวคิดถึงอาตี๋น้อย ก็ได้ออกมาหาเด็กๆ
หาขึ้นไปดูอีกนะ
น้องอาตีมาเที่ยวหาพี่ครับ เที่ยวหาพี่ครับ นี่ครับพี่พี่ชาย พี่ชายชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อกัง
กัน น้องอะไรครับ พี่สาวชื่ออะไรครับ
ไปไทยค่ะ
พี่ไม้ไทย และพี่กัน ไป เราไปลูกควายกัน ห้ามไปใกล้ลูก กลัวควายมันไล่ มาเลยลูก อากาศดีจังเลยทุกคน อากาศเย็นสบายเลย
เฮ้ยมีมะพร้าวด้วยอ่ะ
มามามาเร็วเร็วฝนจะตกแล้ว เร็ว